รูอย่างแรกสีฟ้าสีไหนร้ใช่ไหมได้ได้แล้วราคาพิเศษด้วยนะได้อันี้ได้ไหมมันเพิ่งจะป๊อปนะว่ันนจะได้สีลูมนะลูกเดี๋ยวลองลองแกะตัวนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะไปตัวที่ป๊อปมากนะปัจจุบันนี้ทุกคนขอ80ล้านให้ลาบูบูหน่อย80ล้านหัวใจให้ลาบูบูหน่อย80ล้านหัวใจนี่อันนี้กดกันทั้งหมู่บ้านน่าที่นนหัวใจ ไปทุลักแม่ไก่น่อยอ่ะแม่ไกนีเมื่อกี้แม่ไก่น่อยอ่ะมือกันน่ารักมากเร็วเราอยู่แมันมีเยอะมากใช่ไหมลุกจ้สีไล่ดลงกงเก็บอีก็บได้โอ้ลาบูพูที่ทุกคนตามหาอยู่ในช่องเจนนี่หมดแล้วนี่อยู่อยู่ อนี้เขบอกว่าเจ๊เห็นเราได้มากเลยน้องบอกเรามาหยิบคนละตัวไหมได้มาขอด้วยเอามาเลยดูซิใครจะได้พี่อเอาด้วยนะเอาพี่ป๊อปเปิลให้นะเธออันนี้เขาบอกว่ามันป๊อปมากนะปัจจุบันใช่ตาดันตาดันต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 ันรู้จักไหมตัวนี้มาดูซิใครจะได้เสียอะไรสวยอ่ะนี่ดูขอลูกโอ้ยอุวยอุิยสีมันมีชอบอุ้ยอุ้ยอุ้ยท๊อปมาดูสิ มามามาอะได้สีพียูชอบมั้ยชอบแเลยต้องชอบแน่เลยพู่น้องคุณพี่เริ่มขายให้หน่อยเร็วแกะนี้ให้แล้วลูกแกะนี้นะลูกแกะนี้อ่ะลูกดึงออกคุณพี่ไม่ถือไว้พี่ขายให้หน่อยจ้ะสวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีครับยินดีต้อนรับนะนะครับพวกเราพร้อมัทแคลนออฟฟิเชียลครับ สัสดีครัสสวัสดีครับไปได้ขายเราเลยได้ิมไเ่ยขายได้เลยค่ะพี่เราเปดเสียงเราได้ไหมสวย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 ยสว่อวกสยสอยสวยสวยกอยยยยสว